สำหรับผู้ป่วยที่เป็นเบาหวาน ผมแนะนำผลิตภัณฑ์คือโมดิ โมดิที่เป็นสารสกัดจากสมุนไพรล้วนครับโดยเฉพาะมาจากมะระขี้นกการสกัดโดยวิธีพิเศษนะครับจึงได้สารสำคัญในปริมาณที่สูงทำหน้าที่แทนอินซูลินนะครับคนเป็นเบาหวานเนี่ยสาเหตุเกิดจากการที่ว่าตับอ่อนเนี่ยผลิตอินซูลินได้ไม่พอหรืออินซูลินที่มีในร่างกายเนี่ยมันไม่ทำงานเพราะฉะนั้นเมื่อมันเกิดปัญหานี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับ น้ำตาลที่เรากินเข้าไปไม่สามารถซึมเข้าสู่เซลล์ก็ทำให้ปริมาณของ blood glucose ในในกระแสเลือดเนี่ยสูงสิ่งที่ตามมาก็คืออะไรไตจะทำงานหนักสุดท้ายก็เกิดภาวะไตวายพอเกิดภาวะไตวายสิ่งที่ตามมา โรคต่อเนื่องจากเบาหวานก็จะเยอะแยะไปหมดเลย บางคนบางคนขึ้นตรงที่ตาก็ทำให้เกิดตาบอดได้นะครับไปที่ปลายประสาทมือเท้าก็แผลก็หายช้าลงนะครับไอสารสกัดของเราเนี่ยจากมะระขี้นกเนี่ยทำหน้าที่อินซูลินที่มันขาดหายไปหรือมันไม่ทำงานโดยทำให้ blood glucose ในกระแสเลือดจากอาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันสามารถถูกผลักเข้าสู่เซลล์ความสดชื่นของคนผู้ป่วยหลังจากที่ทานโมดิมันก็จะกลับมาภาวะปกติใช้ชีวิตได้ปกติ ได้ได้เหมือนเดิมการทานตัวนี้นะครับผมอยากจะบอกว่ามื้อไหนก็แล้วแต่ที่เราทานอาหารเราก็ทานโมดิสักสองแคปซูล ตระกูลผมเป็นตระกูลเบาหวานน้องชายผมเนี่ยเสียชีวิตเพราะเบาหวานแล้วตัวผมเองก็เป็นเบาหวานมาถึงวันนี้ก็ร่วมยี่สิบปี แต่ว่าผมใช้ชีวิตอย่างคนปกติ เป็นหนึ่งในความหวังนะครับที่เราไม่ต้องไปทานยาเคมีเพราะการทานยาเคมีสุดท้ายปริมาณยาต้องเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นแล้วก็มันเอาไม่อยู่นะครับเพิ่มยาตัวอื่นเพิ่มเข้ามาสุดท้ายขึ้นมาก็ต้องไปฟอกตรงฟอกไตแล้วการใช้ชีวิตก็ไม่ปกติสุขนะครับเราสามารถอยู่กับเบาหวานได้ด้วยการปฏิบัติตัวของเรา